อะไรดีครับพี่
เอาผัดกะเพราไข่ดาวฮะ
เห็นป่ะ
ไข่ดาว
เขาขายอุปกรณ์ล้างรถ
ล้อเล่นนะพี่ฮะ
ครับ
พี่มีแชมพูแม่แชมพู
อ๋อมี
แอปแชมพูอาบน้ำหมา มีไหม
น้ำหมา
เดี๋ยวฮะ
ล้างรถ
เดี๋ยวก็โดน
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวก็โดนเขากระทืบหรอกฮะ
มันจะมีกับ ประเภทพวกล้างแบบ มันล้างอะไรแบบ มันล้างอะไรทุกอย่างเนี่ย
อ๋อมีแบบว่าล้างบาปไหมพี่ผมเนี่ยบาปหนามากเลย
มีแต่ล้างความชั่วความชั่วความชั่ว
อ๋อแม่ก็มีด้วยนะ
มี
อันไหนเจ๋งสุดอะพี่
เจ๋งสุด
ตัวไหนเลย
มันจะมีแบบ
ขอแบบเจ๋งๆเลย
ล้างแล้วแบบมันเหมือนรถมันลอยได้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่
ล้างแล้วล้อหายเงี้ย
ไม่มันลอยได้
เดี๋ยวพี่ตัวร้อนนะพี่ไม่สบายหรือเปล่า
ไหน
ไม่ก็
ล้างแล้วลอยได้เลยเหรอ
อ้าวพอล้างเสร็จปุ๊บนี่เราก็เอาขึ้นแม่แรงขึ้นมาไงเอาขึ้นแม่แรงขึ้นมาไงเอาขึ้นแม่แรงขึ้นมาไง
อ๋อ มันจะลอยซื้อร้านอื่นดีกว่าเว้ย
มันจะลอยได้ หรือยังไง
เดี๋ยวก่อน
มีหลายอย่างฮะหลาย
เฮ้ยผมสนใจนี้ว่ะ
ใช่เหรอ
เออ
อันนี้
เอาอันเนี้ยแต่ว่าถ้าเราเล่นเกมกับพี่เขาแล้วพี่ก็จะให้เราฟรีไหมถ้าเขาไม่ได้
ผมว่าเราเล่นเกมแล้วเรา แลกกับอันนี้ดีกว่า พี่ผมมีเกมให้พี่เล่นน่ะ
เกมอะไรครับ
ง่ายๆพี่
เอาตายแล้วมาให้เล่นเกมกันไม่ได้ขายของกัน
เฮ้ย
ร่วมหน่อย
ขาย
วันตกวันตก
ถ้าหากว่าพี่ชนะเนี่ยผมซื้ออันนี้เลย
เอ้าจริงเหรอ
แต่ถ้าพี่แพ้เนี่ยผมจะให้คนมาลุมกระทืบพี่
แค่นี้ ขอ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่
ขอโทษนะครับ
อีนี่จะโสดจะสาวให้หนาวทำไม
แต่งงานกับผมไหมครับ
แต่งงานกับผมไหมจ้า
เลี้ยวก็แก่เกิน
โอ้นี่เมื่อกี้พูดว่าแต่งงานใส่ feeling เลยนะ
ผู้หญิงแทบจะอ้วกแตกเลยเมื่อกี้
เราให้กำลังใจพี่เล็กห่างๆกัน
ขอโทษนะครับ ขออนุญาตนิดนึง นิดเดียวนิดเดียว ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร แต่งงานกับผม
นี่คนนี้ไฮไลท์
ขออนุญาตนิดนึงนิดเดียวไม่ได้ทำอะไร
เอกเห็นแล้วลากมานี่เลย
ถ้าเราคบแล้วจะติดใจนะจ๊ะ แต่งงานกับผมนะครับแต่งงานกับผมนะครับ
โอ้โห โอ้โห 3 คนแล้วพี่เล็ก
เรียบร้อย